และนี่ก็คือนักล่าโซวาผู้ที่มาพร้อมกับธนูคู่ใจของเขานั่นเองนะครับผม ด้วยเกียรติของนักล่าแล้วนักล่านั้นจะต้องเป็นฝ่ายที่บุกและผมกำลังจะทำการสแกนศัตรูไปมีไหมสักตัวหนึ่ง เมื่อกี้กดผิดกดไอ้นี่เฉยเลยคิว
One enemy remaining. Flawless.
Flawless ไปสิครับโอ้โหสุดจริงครับผม เมื่อกี้กดผิดไปกด Q เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ด้วยเกียร์ของนักล่าเราจะทำการบุกเข้าไปครับและตอนนี้เราจะสแกนเข้าไปครับสแกนแล้วเพื่อนนำหน้าครับเอ้ยสแกนสแกนไปไหนของกูเพื่อนพุ่งไปแล้วเพื่อนโอ้โหดูไปดูดูไปดูดูไปดูไปดูไปดูเอ้ยตัวนี้ตัวหนึ่งมาดิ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 มาเอ้ยเดี๋ยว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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมันมันวางระเบิดมันวางระเบิดนั่นแหละนั่นแหละโอ้ easy โอ้โจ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 นักล่านั้นได้ทำการล่าศัตรูได้หมดทั้งหมดแล้วครับผม easy ไหมล่ะ easy ไหมล่ะตอนนี้เราก็จะมาอยู่จุดจุดเดิมนะครับผมโอ้โหสแกนฝั่ง A นั่นเองนะผมฝั่งที่ผมถนัดที่สุดอ่าฮะมาแล้วสแกนแบบ easy มีบอนอมีบอนอ โอ้มีคนเปิดตีครับ Who's next โยลูเปิดตีโอ้เรามีหมาป่าตรงนี้ครับผมโอ้เปิดไปก่อนเลยเอ้ยอ่าดูสิแถวนี้จะมีให้ล่าบนอเราได้ยินเสียงด้านซ้ายครับผมดูซิว่าหมานั้นจะเอาไม่ไปนะครับโอ้เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมอยู่ทางนี้ครับ อยู่ทางนี้ครับผมเออเดี๋ยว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 มีคนมาครับผมมีคนมา เราเจอเอ้ยโอ้ตกกระจายหมดเพื่อนเราจะเจอไหมเนาะสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งครับผมโอ้โหบอลไปครับ win ไปครับผมชนะอันนี้ match match point แล้วผมเออผมเล่น spike นะผมโหซ่าเลยฮ่าอึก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 เฮ้ยิงไปแล้วโอ้ยิงแล้วจะมีไหมยิงมีไหมใครมากดไหมใครมากดไม่มีครับผมโอ้โหเพื่อนเราได้เออเดี๋ยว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 ดูไปดูไปดูไปโอ้ไงล่ะโอ้โหพุงไส้แตกไปดิพุงไส้แตกไปดิเอ้ยมาดิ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 ชกกันชกกันก็ไม่ช่วยอะไรเอ้ยไม่ช่วยอะไรมาดิก็มาดิมาดิมาข้าเห็นเจ้าข้าเห็นเจ้าแล้วข้าเห็นเจ้าเออเฮ้อเอาละฮะศัตรูอยู่ด้านขวานะผมโอ้โหเวนากำลังจะเข้าไปโอ้โหโดน headshot ไปครับผมโอ้โหเต็มหน้าแหกเลยครับ โอ้ตัวที่สองโอ้โหตอนนี้ได้ไปแล้วโอ้ได้ตัว no kill จอยหน้าแหกไปอีกคนนะผมเจ็ตนะครับเจ็ตได้เออโอ้โห headshot ไปอย่างสวยงามครับผมโอ้โหและเกมที่สองก็เริ่มต้นขึ้นนะครับผมเราจะเป็นฝั่งบุกฝั่งแรกนะครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ผมเตรียมสแกนไปเลยครับเตรียมสแกนไปเลยครับยิงไปแล้วครับยิงไปแล้วครับยิงให้เพื่อนไปครับมีใครไหมมีใครจะเจอ hunter ไหมโอ้โหมันมาแล้วครับมันมาครับมันมาครับเตรียมไปแล้วครับโอ้โหมาแล้วอย่าอย่าอย่าไปครับเพื่อนบุกแล้วบุกครับเพื่อนบุกแล้วบุกครับเพื่อนบุกแล้วบุกครับผมมันอยู่ทางนั้นมันอยู่ทางนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนวับเออเดี๋ยวทางนี้ทางนี้เออเออโดนได้ไงวะหน้าไปพวกโอ้โหเพื่อนได้หนึ่ง kill ครับโอ้โหสอง kill ไปแล้วผมโอ้โหตอนนี้ครับผมโอ้โหวางระเบิดไปแล้วผมครับกันระเบิดครับกันระเบิดครับผมโอ้โหต้องดูอย่างดีครับเหลือตัวเดียวเจอแล้วครับโอ้โหเจอแล้ว นี่โอ้โหสวยงามครับผมสวยงามครับโอ้โห headshot ไปครับแหมเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคว่ากระสุนมันปลิวมาหาผมก่อนนะครับผมโดนหัวจังๆเลยนะรอบนี้นี่จะเป็นข้าแทนที่จะต้องยิงหัวเจ้าไปฮะบุกฝั่งเดิมครับผมบุกฝั่งเดิมครับผมสแกนไปแล้วครับผมสแกนไปครับผมจะมีใครไหมจะมีใครไหม บ่มีบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนะครับมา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 เฮ้ยตกใจหมดโอ้โหเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 มันปาระเบิดมาโอ้โหไอชิบหายเอ้ยกูตายแกโอ้ไม่นะเพื่อนตายไปแล้วเพื่อนตายไปแล้วเฮ้ยครับเพื่อนวางระเบิดแล้วครับผมเพื่อนวางระเบิดครับผมโอ้โหแต่มันมอง map ครับมันคุม map ครับมันคุม map ตอนนี้ครับผมโอ้เพื่อนกำลังหนีครับเพื่อนกำลังหนีครับผมแต่เพื่อนกำลังสังหรณ์ใจไม่ดีว่ามาทางซ้ายนะครับผมตอนนี้ครับผมเวสกำลังวิ่งไปครับผมวิ่งไปสมทบครับผมมาแล้วมาแล้วมันวาง smoke มาแล้วมันวาง smoke ดำครับผม พาม the vision ไปครับพาม the vision ไปแล้วโอ้โหงงกันดิงงกันดินั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ใช่มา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 
Last player standing.
ชิบหายแล้วครับผมโอ้เพื่อนอยู่คนสุดท้ายครับผมเว้ยน่าอยู่คนสุดท้ายเขาจะรอดไหมครับผมโอ้โหตอนนี้มันอยู่ด้านหน้าครับผมเขารู้แล้วครับเขารู้แล้วครับผมแต่เขากำลังรอให้มันแก้ระเบิดครับกำลังรอให้มันแก้ระเบิดครับกำลังรอให้มันแก้ระเบิดครับโอ้โหยิงไปครับยิงฟรีไปโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหเก่งจริงๆครับผมเลน่าคนนี้แม่เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วเช่นเคยครับผมกระสุนนั้นปลิวมาหาผมก่อนอีกแล้วนะครับผม <laughs> ไม่กูยิงไม่แม่นนะฮะไม่เกรงกลัวครับผมตอนนี้ครับผมผมเอาจริงแล้วผมผมบอกเลยว่าผมเอาจริงแล้วแน่นอนครับผมสแกนไปครับที่เดิมครับผมโอ้โหที่เดิมอีกแล้วมาโหบุกมาเลยบุกมาเลย มาดิเจอครับโอ้โหรอบนี้เจอครับผมรอบนี้เจอฉะนั้นครับฉะนั้นครับผมเอาเพื่อนตายใช่ไหมเราเล็งไปก่อนเลยครับเราเล็งไปก่อนเลยครับเล็งไปก่อนเลยว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นั่นเออเดี๋ยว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 นั่นเดี๋ยวโอ้โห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 ยิงไกลขนาดนั้นไงวะเนี่ย <laughs> กูตายคนแรกแล้วโอ้โหเพื่อนเปิด ulti ไปครับผม you are so dead ครับผมโอ้โหตายไปหนึ่งครับผม headshot ไปครับผมเมื่อตอนนี้ครับผมปาระเบิดไปครับปาระเบิด Fire in the hole Fire in the hole ไปครับโอ้ยด้านขวาโอ้โหเหลือ one enemy ครับ one enemy จะทำไงทำไงโอ้โหเปิด ulti ไปคนครับผมโอ้โหกระโดดไปครับผมเล็งไปทางไหนเล็งไปทางไหนจะเล็งไปทางไหนครับผมไว้ใจเล็งไปทางไหนอยู่ทางนั้นครับผม smoke สีดำครับโอ้โหยิงไปครับผมไม่รู้จะยิงไปไหนยิงไปไหนวะเนี่ย เอาครับเพื่อนวางระเบิดครับผมโอ้โหแชมเบอร์วางระเบิดไปแล้วครับผมตอนนี้เลยหน้ากำลังครับเตรียมครับผมเตรียมอยู่ด่านหน้าครับผมตอนนี้เวสครับผมเวสเวสเวสไปครับเจอครับผมโอ้โหยิงไปแล้วผมโอ้โหชนะอีกเช่นเคยครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับผมแม่รู้สึกว่าผมนี่จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมโอ้โหตายคนแรกของทีมตลอดเลยเนี่ยรอบนี้ไม่ต้องห่วงครับผมโอ้โหผมจะต้องเป็นประโยชน์ให้กับทีมแน่นอนครับผมรอบนี้บอกเลยโอ้โหไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็อย่าอย่าคอยรู้นะเจ้าอยู่ทางนี้คอยรู้ว่าเจ้าอยู่นี่มาแล้วครับผมได้ยินเสียงเดินโอ้โหโยนพวกจงมาจงมาไม่อยู่ทางนี้ไม่อยู่ทางนี้
Spike planted.
อยู่ทางโอ้โหไปนู้นนะผมไปทางนู้นนะไปบีครับผมเราต้องรีบไปโอ้เพื่อนได้ไปสองคิวครับผมสวยงามจริงครับและตอนนี้ครับผมเลยตอนนี้โอ้โหต้องไปช่วยครับเอ้ยหน้าเอ้ยหน้าอย่าเพิ่งเอ้ยหน้าหรืออะไรสักหน่อยอ๋อเจ็ด นะครับเจ็ดตายไปแล้วชิบหายแล้วครับผมเราเห็นครับเราเห็นศัตรูเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มามาจงมาข้ารู้ว่าเจ้าอยู่นี่ข้าจะตามเจ้าไปข้าจะตามเจ้าไปอย่าไปเอ้ยโอ้โหโอ้โหยิงก็ไม่โดนอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหไงเราโอ้โหนัดสุดท้ายเป็นของข้า
One enemy remaining. Defenders win.
แม่มาคิวตอนสุดท้ายโอ้โห ดูคะแนน กูไม่อยากจะมองแล้ว